สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ้ยอ้วนจังอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูขนมหวาน ซึ่งเราจะกลับมาใช้เจ้าตัวนี้ค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันเราอีกแล้วนะคะ ซึ่งห่างหายจากเมนูหม้อทอดไปนานพอสมควร และวันนี้จะเป็นเมนูขนมหวาน นั่นก็คือเมนูฮันนี่โทสต์ค่ะ เราก็มาดูวัตถุดิบกันเลยแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับวัตถุดิบนุ้ยขอตั้ง warm เตาไว้ก่อนนะ ใช้ว่าเตานะจริงๆมันคือหม้อทอดประมาณแบบ190 องศานะคะ ตั้ง warm เครื่องไว้เพื่อให้ตัวเหล็กด้านบนเนี่ยค่ะ ตัวตะแกรงด้านบนเป็นตัวทำความร้อนเนี่ยมันร้อน มาดูวัตถุดิบกัน ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ก็คือขนมปังเป็นขนมปังทรงอย่างนี้นะคะ อันนี้นุ้ยใช้ไปเกือบหมดละเหลืออยู่ท่อนล่างพอดีเลยสูงประมาณนี้เนยนะคะ เป็นเนยสดใช้เนยเค็มหรือเนยจืดก็ได้ นุ้ยใช้2อย่างผสมกันนะคะ แล้วก็ตัวท็อปปิ้งนุ้ยใช้เป็นแอลมอนด์สไลด์ทุกคนจะใช้อะไรก็ได้ นุ้ยใช้กล้วย เลือกตามที่ชอบนะคะท็อปปิ้ง แล้วก็มีน้ำผึ้ง มีคาราเมล อันนี้เลือกที่ชอบเหมือนกัน มาเรามาเริ่มทำกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ เราเริ่มจากขนมปังนะคะ คือปัจจัยหลักของเราเลย นี่ให้เราหั่นนะคะ แบ่งเขาเป็น3 9ส่วน ประมาณนี้แล้วก็เฉือนลงไปเลยนะคะ ให้ลึกนะคะ แต่ไม่ต้องขาด นี่ ลึกๆได้เลย นี่ให้เขาแบบได้แบบนี้ แต่ไม่ต้องขาดแล้วก็กลับด้านนะคะ กะให้มันพอดีนะคะ จะได้สวยงาม นี่ อันนี้ครั้งแรกของเราทำเป็นสูตรเบสิกแล้วกันนะคะ ให้ทุกคนไปทำตามกันได้ให้เป็นเมนูขนมหวานเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวนุ้ยจะมาโชว์แบบ skill การทำเป็นเมนูของคาวจากตัวฮันนี่โทสต์ได้ด้วย โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือการเอาเนยใส่ในตัวขนมปังของเรานะคะ นุ้ยขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้มือ เราแบะขนมปังเราออกแบบนี้ แล้วก็เอาเนยสอดเข้าไปเลยนะคะ หรือเราจะทำให้เนยเล็กลงก็ได้นะ นั่นไง ทำให้เนยเราเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่ตามช่องต่างๆ ยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งฉ่ำ นี่ แล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าใครชอบที่แบบฉ่ำๆเลยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆ อย่างที่นุ้ยบอกก็คือยิ่งเยอะยิ่งฉ่ำนะคะ อัดลงไป นี่ ใส่ให้ทุกซอกเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้แทรกๆเขาลงไปนะคะ ถ้าใครจะโบะด้านบนก็ได้นะคะ แต่นุ้ย ก็โบะเหมือนกันแหละ พูดทำไมเนี่ย สำหรับด้านบนเนี่ยทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็โรยไว้ นี่ค่ะ เอาเนยวางทับไว้ด้านบนด้วยนะ เพื่อความฉ่ำๆของ น้องฮันนี่โทสต์ของเรา หลังจากเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเข้าเตากันค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ เราจะเอาตัวฮันนี่โทสต์ของเราใส่ลงไปในหม้อ ซึ่งหม้อของนุ้ยเนี่ยเป็นขนาดเล็กนะ ประมาณ 1.2 ลิตรมั้ง ซึ่งก็จะเป็นขนาดที่ฮันนี่โทสต์พอดี ให้ระวังมือนะคะ เพราะตอนนี้หม้อเราร้อนแล้ว โยนลงไปเลย นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป ป้าบ ให้ 190 องศานะคะ ตั้งไปที่ 10 นาทีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาดูเป็นระยะระยะค่ะ เนื่องจากเตาของแต่ละคนนะคะ มันจะองศาต่อให้ตั้งอุณหภูมิที่แบบเท่ากันอะไรเงี้ย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความร้อนของตัวเครื่องด้วยอะไรด้วย อาจจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้เราเช็คเป็นระยะเพื่อความเป๊ะของขนมแล้วกันเนาะ หรือขึ้นตามความชอบของแต่ละคน แต่ละคนอาจจะแบบแค่ฉ่ำๆเนย แต่บางคนอาจจะแบบชอบกรอบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างนี้ เดี๋ยวนุ้ยมาเตรียมท็อปปิ้งอย่างอื่นดีกว่านะ ท็อปปิ้งของเราเป็นกล้วยนะคะ ก็ปอกกล้วยรอไว้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เดี๋ยวปอกให้เกือบหมดเลย แล้วก็ให้ซอยกล้วยนะคะ ประมาณนี้ ให้ช่องว่างแต่ละชิ้นใกล้เคียงกัน แต่ทำไมของเราไม่ใกล้เคียงเลยอ่ะพี่ต้น นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ แล้วก็ ปล่อยออกนะคะ สรุปว่าหนูใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณแค่7 นาทีนะคะทุกคน นี่มาดูกัน นี่มีความฉ่ำๆของเนยนะคะ แล้วก็กรอบด้วยด้านบนนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเวอร์ชั่นกรอบ สามารถลดอุณหภูมิลงได้นะคะ นุ้ยขอวางลงแล้วก็ คีบเขาขึ้นมา นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนะคะ นุ้ยจะราดด้วยซอสคาราเมลนะคะ ราดให้ฉ่ำๆตามใจชอบเลยนะคะทุกคน แล้วก็โรยด้วยแอลมอนด์สไลด์ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่สิ่งที่ขาดคืออะไรพี่ต้นรู้ไหม ไอศครีมค่ะทุกคน ทุกคนควรสั่งไอศครีมมาไว้ที่บ้านนะคะ และใกล้ฤดูร้อนแบบนี้ด้วย ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ได้เวลาที่รอคอยแล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือเวลาของการชิมค่ะ นี่เนื้อข้างในยังมีแบบเนื้อเนยฉ่ำๆเลยนะคะ ราดด้วยซอสคาราเมล ซึ่งเป็นซอสที่เราทำเองด้วย ทุกคนสามารถไปหาคลิปดูกันได้นะคะ เพราะนุ้ยน่าจะอัพคลิปของตัวทำซอสคาราเมลไปแล้ว มันอร่อยมาก มันชุ่มเนย แล้วมันมีความกรอบข้างนอก กรุบๆ แล้วข้างในนุ่มชุ่มเนยมาก แล้วก็ตัวซอสที่ราดก็อร่อยค่ะ ทุกคนสามารถไปทำตามกันได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าตัวหม้อทอดของแต่ละคนความร้อนมันไม่เท่ากัน ให้ขยันเปิดเหมือนเมื่อกี้ตอนแรกนุ้ยบอกทุกคนว่า 10 นาที แต่นุ้ยก็ลองเปิดมาตอน 5 นาที ซึ่งมันใกล้จะเข้าที่แล้ว นุ้ยก็เลยลองตอบอีกแค่2 นาทีก็คือสรุปของนุ้ยใช้ไปแค่ 7 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นลองเช็คเตาของตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็ไปลองทำกันดูนะคะ เป็นเมนูขนมหวานง่ายๆที่ถ้าไปซื้อเขากินแพงมากๆเลย ทำกินเองอร่อยด้วย เอาเป็นว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ